สระแก้วเดือดแล้วค่ะ เกิดเหตุการณ์ฐานพรานของไทยเราค่ะ ส่วนที่กำลังไล่ตะครุบแรงงานกัมพูชากลุ่มใหญ่ แอบลักลอบข้ามแดนหนีความอดอยากในบ้านเกิด หลายคนสภาพโทรมผอมแห้งใกล้สิ้นใจ เพราะว่าไร้งาน ไม่มีข้าวกินในกัมพูชา บางรายเผยถูกหลอกว่าจะมีงานให้ แต่สุดท้ายกลายเป็นฝันสลาย เจ้าหน้าที่เผย คนกลุ่มนี้พร้อมเสี่ยงตาย เพราะในบ้านเกิดไม่มีทั้งงาน ไม่มีอนาคต ทำได้แค่กัดฟันหนีเข้ามาหาโอกาสในฝั่งไทย หวังเพียงได้ทำงานแลกปากท้องรอดไปวันๆ ภาพที่เห็นบีบหัวใจ เหมือนตอกย้ำความจริงอันโหดร้ายของชีวิตแรงงานต่างด้าว ที่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด แม้ต้องแลกด้วยอิสรภาพและความเสี่ยงถูกจับกุม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTV และทาง Facebook เจ๊นุ้ยพาเพลิน เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ